สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายค่ะวันที่ 22 มกราคม 2568 นะคะทุกท่านวันพุธค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมต่อไปนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน ถ้าท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ว่า FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นไปดูวันที่ 21 ก่อนค่ะทุกคนค่อยมาตามวันที่ 22 ต่อนะคะทุกคนชอบหรือไม่ก็พิจารณาดูนะคะ สำหรับวันที่ 21 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าใจได้อยู่ที่ 9 และ 8 รอบบ่ายได้ 0 และ 9 รอบเช้ามา 17727 หลุดพี่น้อง ไปเข้า นี่ VIP นะคะทุกคน 2772 พี่น้องค่ะ เลขเด่นประจำวัน 3 กับ 8 หลุดหมดรอบบ่ายจะให้เด่น 0 และ 9 มาคู่ตัวเด่นค่ะทุกคน 7 9 8 4 8 เสียดายเนาะพี่น้อง คู่ 84 เป็นของรอบเช้านะคะทุกคน มาคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน 9889 FC ค่ะวันนี้เลขเด่นประจำวันรอบเช้าหลุดบทรอบบ่าย 8 มา 2 เด้งเลยนะคะทุกคน เอาไปลุ้นต่อวันที่ 22 เนาะพี่น้องเนาะชอบก็ค่อยตามนะคะไม่ชอบให้ผ่านนะคะทุกท่าน สำหรับวันที่ 22 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าใจได้อยู่ที่ 3 และ 2 เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะ FC ขา 3 ค่ะ 35 34 39 37 31 32 2 ค่ะ 25 24 29 21 27 20 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 5 และ 4 ค่ะ มาดูคู่ความน่าจะเป็น 53 52 59 57 58 54 4 นะคะ 43 42 49 44 47 40 ค่ะทุกคนประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ3 2 5 4 3 5 5 3 3 4 4 3 3 2 2 3 2 5 5 2 2 4 4 2 5 กับ 4 รอบบ่าย 5 3 3 5 5 2 2 5 5 4 4 5 4 3 3 4 4 2 2 4 นะคะทุกคนนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกคู่นะคะทุกคน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือรอบละ4คู่ เลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่เลข4และเลข9สำหรับวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวัน เลข4และเลข9นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะทุกคนในวันพุธใช้ได้ทั้งวันเลยนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่3และ2เด่นประจำวันอยู่ที่4และ9มาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันน่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกคน3กับ2รอบเช้าและ4กับ9เป็น3 4 4 3 3 9 9 3ติดคู่ตัวเด่น3 4 4 3 2ค่ะ2 4 4 2 2 9 9 2ติดคู่ตัวเด่น2 4 4 2 5กับ4รอบบ่ายและ4กับ9เป็น5 4 4 5 5 9 9 5ติดคู่ตัวเด่น5 4 4 5 4ค่ะ4 4 4 9ติดเลขเด่นประจำวัน4 9 9 4นะคะทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะมีคู่ไหนที่ชอบไหมคะทุกคนชอบก็สามารถตามได้นะคะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยสถิติมีเข้ามีหลุดค่ะค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะคะวันที่22 มกราคม 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ